คาเฟ่เปิดใหม่นะคะ อยู่กม. 14 ปากดง นี้พี่ทอกำลังกินข้าวอยู่นะคะ กินกับปีกไก่แล้วก็ข้าว ชื่อคาเฟ่ Hidden Cafe บรรยากาศดีมากนะคะ ใครยังไม่มาให้มาเที่ยวกับพี่ทอนะคะ อ่ะพี่ทอพูดอะไรหน่อยเร็ว พูดอะไร เอา กินไก่อยู่ พูดอะไรเชิญชวนมาเที่ยวดีไหมคาเฟ่นี้น่ะ ดีไหมลูก ชื่อ Hidden Cafe นะคะ คาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นสวยมากร่มรื่นดีนะคะ อาหารอร่อยเค้กอร่อยแล้วก็ วันนี้ก็คือดื่มลาเต้เย็นนะคะ อร่อยนะคะ รสชาติโอเค เดี๋ยวเจอกันอีกทีกับช่องพี่ทอร์พาเที่ยวนะคะ อีกคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย พี่ทอบ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย